สวัสดีครับกับ LINE Rangers <coughs> วันนี้ก็จะมาพูดอีกครั้งเกี่ยวกับการ raid บอสนะครับ คือแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่พูดก็มันไม่ค่อยเป็นปัญหาแล้ว ก็แค่มีของครบ มีตัวบางตัวมันก็ raid ได้สบายแล้ว พอนี้พอกลับมาเริ่มยากอีกแล้วก็ จะคุยกันอีกรอบแล้วกัน ก็อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เพราะที่เหลือคงต้องไปจัดการกันเอง <coughs> อย่างแรกครับ อัตราหลบ skill ผมอ้างอิงเกม Ragnarok ของสมัยก่อนแล้วกัน ก็สมัยนี้ก็ยังมีนะ ไม่รู้ยังฮิตกันอยู่หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่เล่นเพิ่มแล้วล่ะ อย่างเงี้ยมีค่าหลบ skill รวมบวกกันได้เกิน100ใช่ไหม แต่เกิดผลจริงๆแค่ 95% คิดประมาณนี้นะ อ้างอิงจากเกมนั้นนะ เกมนี้ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน คือคุณจะมีค่าหลบ skill สัก 1,300 ก็เถอะ แต่ เกิดผลจริงๆแค่ 95% ก็คือตี 20 ครั้งมีโอกาสโดน 1 ครั้ง โดน skill 20 ครั้งมีโอกาสโดน skill แค่ครั้งเดียว นี่คือค่าสูงสุดที่คุณจะมีได้ แล้วเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นบอสมันก็แค่ 95% โดน skill นี้ skill ของ อันนี้ก็ได้ โดน skill ของมูนไป ลบ 95 เปอร์ ลบไปอีก 60 เปอร์ ก็เหลือ 35 โอ้ก็โดน skill รัวๆสิ ก็ไม่ใช่ครับ คือถ้าจะหักลบก็มันจะหักลบจาก ค่าปัจจุบันที่มีอยู่ คืออย่างนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ 125 ลบ 60 เป็นเหลือ 65 ครับ ประมาณนี้ ซึ่งเป็นบอสผมว่าอาจจะมีสัก 150 หรือ 200 <laughs> คือต้องไปหักจากค่านั้นก่อนครับ หักเสร็จก็ค่อยมาดูว่าเหลือเท่าไหร่ ถ้าเหลือเกิน 95% ก็นับไปแค่ 95% ถ้าเหลือต่ำกว่านั้นก็นับต่ำกว่านั้นครับนะ ฉะนั้นก็คือถ้าจะให้มันชัวร์ๆก็อาจจะต้องโดนหลาย skill พวก skill ลดหลบ skill ต่างๆอะครับ อันนี้แค่ 30 เปอร์ซึ่งมันน่าจะเบามาก คืออีกแนวคิดหนึ่งก็อาจต้องจัดเต็มๆสำหรับพวกที่มีลดหลบ skill แบบเยอะๆอ่ะ60 เปอร์นี่ใช้ได้แน่นอน ตัวไหนอีกอะ อันนี้ว่าเพิ่มความแม่นใช่ไหม เพิ่มติด skill เพิ่มความแม่น ติดป้ายด้วย เนี่ยลดหลบ skill อีก 50 เปอร์เนี่ย อย่างเงี้ยแรงๆเนี่ยก็น่าใช้ เพราะตอนนั้นนาทีนั้นเราไม่แน่ใจว่ามันจะ อะไรนะ มันจะนับกี่ skill ที่จะติด บนหัวมันอะ อาจจะโดน เอ้ย นับรวมกันไว้ลดหลบ skill รวมๆกัน แค่ skill เดียวพอ อันอื่นไม่นับอะไรอย่างนี้ ก็ค่อยมาคิดกันอีกที <laughs> ทีมก็ประมาณนี้ อารันทำอะไรได้วะ อันนี้ก็เหมือนกันลดหลบ skill 60% คือถ้าโดนอันนี้กับโดนมูลไปก็น่าจะลดไป120แล้ว คือถ้ามันจะหลบเก่งอีกแสดงว่ามัน มีหลบ skill เกิน200 <laughs> อันนั้นก็บันเทิงกันละ และนอกจากจะหลบเก่งแล้วตีแรงด้วยครับ โอ้ยวงแตกเมื่อคืนลองแล้วบอส6ดาววงแตกผมวงแตก ตัวที่ว่าถึกๆใส่ถึกๆไป โดนมันตบ ปลิวหมดเลย นี่ว่าใส่หนาแล้วนะ ฉะนั้นก็ตัวอมตะมีได้ก็มีครับ มันก็จะลำบากขึ้นนิดนึงก็คือเราต้องหาพวกตัว buff เพิ่มพลังมาไม่ให้ตายง่าย ช่วงเวลาทำ damage มันก็จะน้อยลงไปอีก เหมือนเดิมก็ต้องกลับมายุครักษาทีมให้แน่นละ ก็เลือกเอาแล้วกันว่าตัวไหนมันแบบ buff ช่วยทีมได้บ้าง ผมไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ID เนี่ยนะ แต่จะให้ดูบอส6ดาวไงว่า เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ เลือด3เท่า โล่ เนี่ยก็อาจจะต้องเอาตัวเมื่อกี้มาใช้ เอามาลิ มาใช้เนี่ย ส่วนมูนยังไม่ชัวร์จริงๆนะ คือผมเชื่อเว็บนั้นมากกว่า <laughs> ไม่ค่อยเชื่อเกมเท่าไหร่ ก็เอาไปลองใช้ดูแล้วกัน คือลองอยู่แหละ มัน คือถ้ารวมต่อกับ skill เนี่ย มันจะต้าน skill เกิน100ชัวร์ๆแต่ทำไมโดน skill ดอกเดียวตายวะ ก็อย่างนี้ไง ก็เลย เอ้ย อะไรวะ มีจริงหรือเปล่า มีแต่คำพูดหรือเปล่า ที่เหลือก็อาจจะต้องใส่ช็อกโก้ครับ อีกตัวหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้ใส่ของ อ่ะ ไปเท่านี้ดูก่อนแล้วกัน ก็วิธีแก้ ถึงว่าก็ ใส่ตัว ลดหลบ skill ไป ให้เยอะขึ้นไปอีก ตัวล่างๆก็ไม่ค่อยมีคนตี เพราะตัวบนๆก็ยังไม่ตายเลย <laughs> ยังไม่ตายเลย ตัวขวาเมื่อกี้มันจะง่ายหน่อยครับ อันนี้ก็ให้คนอื่นเขาตีแล้วกันนะ เพราะอันนี้มันแบบลูกน้องเยอะไง ลูกน้องเยอะเราก็เรียกเวลาฆ่าลูกน้องได้มันก็ได้แร่เยอะ แล้วก็ จะได้สร้างทีมได้เยอะขึ้นไปอีก ปะจัดกันบอส6ดาวครับ สูงสุดที่8ดาวใช่ไหม เวลาตรงยากตรงนี้ไม่ว่านะ แต่เวลาเอาไป PVP กรุณาถึกอย่างนี้ให้ด้วย <laughs> มันจะได้แฟร์กันหน่อย ฮะ เนี่ยเน้นถึกไปก่อนเลย โอ้โห เนี่ยมันตีแบบ ล้มกิ้งเลยอ่ะ มูลไปดูดิ อมตะไปอีกตัว ช็อกโก้ไป ตัวชนผมไม่ค่อยอยากเรียกไปเยอะเท่าไหร่ อันนี้แร่เด้งปานกลางนะ 35 เปอร์ใช่ไหม คืออาจจะต้องเลือกแบบสายตีธรรมดา ตีธรรมดาเข้าหรือ skill เข้าครับ เนี่ยถ้า มูลธนูมาเนี่ย ก็ต้องเน้นตีธรรมดาเข้า ไม่เข้าเลยอะ อะไรวะ ตัวเพิ่มความแม่นมาน้อยไปหน่อยนะ โอ้โห ดู damage เข้าดิ หลักร้อย อ่ะ ลดแล้ว1เปอร์ โอ้โห เราก็คิดว่าตาย ที่ไหนได้เวลาหมด <laughs> โอ้โห พูดซะเยอะ <laughs> 0.2 เปอร์ ตายเลย วิธีดูว่าเราทำ damage ได้เท่าไหร่ครับ ก็กดตรงเนี้ย ตัวเมื่อกี้1ที100,000คือ ไม่โดน skill เลยอย่างเงี้ย คือมันต้องโดนดอกแรกก่อนครับ และหลังจากนั้นมันก็เพิ่มโอกาสที่จะโดน skill ที่2 skill ที่3นะ ถ้า skill แรกลดหลบ skill อันแรกไม่โดนเลยก็จบ พูดอีกที2สายก็ ไม่รู้ว่าควรทำหรือเปล่านะ ก็เอาไปลองกันเองแล้วกัน ส่วนใหญ่ทุกตัวจะ skill แรงใช่ไหม แต่มีบางตัว เน้นตีธรรมดาแรงครับ อย่างเช่นตัวนี้ เอามาลองแล้วก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะ เนี่ยเน้นคีแรงๆเนี่ยคีแรง7เท่าเนี่ย ตีธรรมดาหลอกดอกละล้าน ก็ตีละทีละ7ล้าน แต่ก็ไม่เห็นโดน คือนอกจากหลบ skill สูงแล้วก็หลบหลีกก็น่าจะสูงด้วย ตัวลดหลบหลีกธรรมดารู้สึกมีแค่ตัวเนี่ย แต่นี้มันลดทั้ง2อย่างเลยไง แล้วก็มาลองหน่อยเว้ย แต่เท่าที่ลองเมื่อกี้ก็ ไม่โดนอะไรทั้งนั้น ก็ลองไปปรับทีมมาเอากันเองแล้วกันครับ อันนี้มาให้ดูคร่าวๆว่า โหดหินขนาดไหน เอาอีกทีตัวเดิมนี่แหละ คาใจอ่ะ เอาไปจัดไป เอาตัวบัฟก่อนแล้วกันพวกมันตีหายหมดเลยอะ เน้นอัดตัวอมตะกับตัวบัฟเลือดไปครับ อย่างน้อยช่วงต้นเกมครับแบบเดิมที่เคยแนะนำนั่นแหละว่าเอ้ยเอาตัวพวกนี้ไปเยอะๆจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์การรอดตายเริ่มโดนแล้วครับ เริ่มลดเรื่อยๆแล้วเนี่ยช่วงจังหวะนี้แนะนำปล่อยตัวโจมตีไปเยอะๆครับโอ้โหเราก็คิดว่าเหลือ20 เปอร์ที่แท้ลดไปเปอร์เซ็นต์เดียว30หรือ29โอ้โหมันก็ไม่โดนเพิ่มเลยว่ะ24แล้ว เอาสัตว์จัดไป21แล้วเว้ย คือเลือดมันเยอะขึ้นด้วยไง เกราะหนาขึ้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห ดูดีขึ้นครับ 15.7 เมื่อกี้100,000ใช่ไหมโดนไปเพิ่มอีกเท่าไหร่ สู่11ล้าน เลือดหลักร้อยล้านเลยนะ เหนื่อยเลย คือก็อาจจะนอกจาก มันน่าจะมีต้าน skill สูงด้วย <laughs> ต้องใส่ตัวลดต้าน skill ด้วยเหรอ ก็ ว่ะ ไปช่างมันเดี๋ยวค่อยไปคิดเพิ่มครับตอนนี้เอาให้จบคลิปนี้ไปก่อน <laughs> ไว้คิดไว้เจอกันรอบหน้าแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างกวน ตีแนวหลังเนี่ย ลอยละล่องเลย มันจะตั้งทีไม่ได้ไงครับเนี่ยป่ะตายเกลี้ยงเลย ปล่อยไปกี่ตัวก็โดนหัวตายหมดเนี่ย มะนาวเราก็วิ่งลงหลุมซะงั้น ก็ต้องมีมะนาวเยอะๆครับหรือตัวริวก็ได้อมตะกว้างๆอ่ะหลายๆตัว อ่ะโดนไว้เฮ้ย แต่แป๊บเดียวเองเหรอ หมดรอบแล้วเหรอ นี่ไงนี่ไงล้มแล้ว ต้องอัดไปอีกหลายๆ skill ครับ ได้เยอะอยู่เว้ยตานี้ แต่อย่างว่าครับมันน่าจะถึกมาก แล้วมันก็หวดแนวหลังแล้วแบบระรัวเลยมันตีธรรมดาไง เราเน้นหลบ skill ไง เจอตีธรรมดาก็โอ้โหลอยละล่องเลย โอเคครับ โคตรเหนียวเลย 28.2% เมื่อกี้ได้ประมาณ 11 ล้านใช่ไหม ตัวนี้เพิ่มไปอีกเป็น 12 13 ล้าน ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน ข้อดีก็คือทุกคนจะได้ตีครับถ้าอยากตี <laughs> ก่อนหน้านี้ทุกคน คนเดียวก็กวาดตายแล้ว ก็เป็นข้อดีตรงนั้น แต่ข้อเสียคือก็ ถ้าขาย Guild เล็กๆก็เสร็จครับ ก็ไม่ได้ตี ข้อเสียอีกอย่างก็รางวัล เหมือนเดิม แม้แต่แร่ Guild ที่ให้ก็เท่าเดิม ก็ ค่อนข้างเขินนิดหน่อย ปรับยากขึ้นมาก แล้วก็ ถือว่ายากนะ เทียบกับ ระดับเก่าๆอ่ะ ทางที่เรามีตัวที่โหดขึ้นมากแล้วอ่ะ มีอะไรอีกนะ รับคน อย่างนี้ก็รับได้หมดสิ เก่งแค่ไหนก็รับครับมา <laughs> ต้องการคนมากเลยเนี่ย คือบอสล่างๆก็นี่เขาตีกันได้อยู่นะ จะไม่โหดมาก คือนอกจากจะตีเข้ายากแล้วมันก็ตีเราแรงด้วยไง หลายๆตัวกลับมากวนอีกแล้วอ่ะ ตีแรงเกิน ตัวล่างๆบางตัวก็ไม่มีคนตีครับ รางวัลมันกากอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหม เนี่ยโหดหินขนาดเนี่ย แจกสูงสุดแค่5ดาว <laughs> ใครจะไปอยากตีอ่ะ ปิดท้ายด้วยอะไร คือเราลืมเรื่อง ตัวต้าน skill ไปเลยครับ ฉะนั้นก็อาจจะ ต้าน skill ก็อาจจะ 95 เปอร์เหมือนกัน ก็ต้องลดลงไปอีก ซึ่งโอ้โห ก็กว่าจะทำอย่างนั้นได้มันก็ต้องตั้งทีมได้ครับ ก็ต้องใส่ตัวตั้งทีมไปให้เยอะกว่าวันนี้ ID นี้ผมมีอยู่แค่นี้ไง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ตีขำๆไปแล้วกันว่าคงไม่ค่อยซีเรียสมาก เนี่ยตัวตั้งทีมได้เงี้ย มาลิ buff เพิ่มเลือด ติดโล่2วิเงี้ย มีริวก็ดี ริวก็อมตะนานเหมือนกัน พวกใช้หลบ skill บางทีมันก็ ไม่รู้ว่ามันเพิ่มความแม่นให้บอสด้วยหรือเปล่า ก็คือถ้าเพิ่มด้วยก็ต้องเพิ่มตัวหลบ skill ไปอีก เพิ่ม buff หลบ skill ไปอีก หรือจะเพิ่ม defense โดยใช้ตัวมูล คือยังไงก็ไม่แย่นะ ถึงจะยังไม่เพิ่มต้าน skill ก็เถอะ แต่ถ้าเพิ่มก็โอเคดูดี แต่ defense 25,000นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเพียงพอหรือเปล่า คืออย่างนี้ defense น่าจะมาเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ได้ครับ เพิ่มเกาะอีก 50% อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ damage มาเท่าไหร่ เอ้ย อันนั้นมันต้าน skill ไปแล้วนี่นะ ชาญก็ปรับด้วยนี่ใช่ไหม ตีแรง2เท่าเลย เพิ่มหลบหลีก ปรับหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลย แกะเขาก็ว่าปรับ นอกทีแรก buff ให้แต่ตัวเองใช่ไหม อันนี้มา buff ให้เพื่อนละ หรือเปล่า หรือว่า buff ให้แต่ตัวเองเหมือนเดิม <laughs> ไปดูกันเองแล้วกันครับ น่าจะจบแค่นี้ ก็อย่างนี้ก็ Guild ใหญ่ก็น่าจะสบายขึ้นครับ น้องมือใหม่ก็ลำบากนิดนึง ด่านพิเศษพูดไปแล้วใช่ไหม ก็อาจจะต้องใช้ไอเทมให้ครบครับ ถ้าด่านนรกสุดก็กลับไปสูตรเดิม ยึดป้อมสีส้มให้ได้โดยไวครับ อย่าไปตีแข่งกันกับฝ่ายตรงข้ามเรื่องป้อมสีส้ม คือถ้าฝ่ายตรงข้ามมันตีมาเริ่มตีเข้าแล้ว แช่มันไปเลยครับ แล้วเราก็ตียึดให้ได้ เพราะป้อมสีส้มตี splash กว้างมาก ถ้ามัน splash ไปโดนแนวหลังแล้วแนวหลังตายนี่คือเสร็จเลยนะ ต้องตั้งทีใหม่เลย ซึ่งจะนานมาก เสียเปรียบมาก ฉะนั้นรีบยึดให้ได้ โดยใช้ทุกไอเทมที่มี ส่วนป้อมเขียววิธีแก้ก็ปล่อยตัวเล็กๆครับ ก็กลับมาใช้กันซะนะ ตัวเล็กๆ เนี่ย พวกตัวเล็กๆเนี่ย ใส่ของก็กากไป สำหรับคนที่พอมีของนะ คนที่ยังไม่มีก็อาจจะไปเพียวๆเลยก็ได้ โอเคครับ ก็ติดตามคลิปอื่นๆ ก็ที่ตัว i ก็ได้ หรือท้ายคลิป ก็มีอีกชาแนลหนึ่งก็ทำอีกหลายๆเกมครับ ส่วนเกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้ รอเขาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกัน คุณก็เพลินๆนะ หรือเปล่า ก็เพลิน <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดี